สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกนะครับ กับช่องตุ๊ดตู่พาเที่ยวนะครับ หรือว่าช่อง yongyuth meemuang นั่นเองนะครับ คลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมมา ดูวิธีการซ่อมเช่นเคยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เนี่ยครับท่านผู้ชม เราก็มีพัดลมเข้ามาหนึ่งตัวนะครับ เนื่องจากอาการของเขานะครับ หมุนอืดนะครับ หมุนอืดมากแล้วเดี๋ยวลองเสียบปลั๊กดูนะครับ เนี่ยครับ ยี่ห้อนี้อีกแล้วนะครับ ทุกคนยี่ห้อนี้อีกแล้วนะครับ ดูเอาครับยี่ห้ออะไรครับ เสียบปลั๊กแล้วนะครับ เสียบปลั๊กไฟแล้วนะครับ นี่ไปเสียบปลั๊กไฟ เปิดเบอร์หนึ่งครับ กดเบอร์หนึ่งครับ ไม่หมุนนะครับ ไม่หมุนนะครับ มันอืดๆนะครับ มันอืดๆเดี๋ยวเราไปทำการเลื่อนเลยครับ อาการตัวนี้คือ เนี่ยครับ หมุนนิดเดียวนะครับ หมุนนิดเดียว เบอร์สองเบอร์สามนะครับหมุนนิดเดียวนะครับ เนื่องจากอาการแบบนี้เนี่ย มันบูชติดแกนเพลาแกนเพลาติดบูชนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปรื้อกันเลยครับท่านผู้ชม ยี่ห้อนี้นะครับ โอเค ไปรื้อกันดีกว่าครับ